นินจาซีอาโบนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ด้วย การต่อสู้ใน map สนามรบแข่งแกร่งนะครับผม จะเป็นยังไงดูกัน let's go ไปเริ่มเลยนะ โอ้ย โดนว่ะ โอ้ยโดนโดน เดี๋ยว ใส่ skill combo skill โอ้ยปวดนิ้วอ่ะดูแป๊บนึง ปวดนิ้วปวดนิ้ว อ่ะได้แล้วมา อุ้ย skill skill ใส่ว่ะ ดูนะดู อุ้ย โดนอีกแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ
กรนี่ครับโอ้โหผลสปินแล้วผลมังกรมันอยู่ไหน นะคุณผู้ชมมันยังได้ผลมังกร มั่นใจ ได้ ต่อไปครับคุณผู้ชมรหัสที่สอง ว่า
โอเคจบไปแค่นี้นะคนดู